หกราศีดังต่อไปนี้ได้แก่ชาวราศีเมษพิจิกกันย์พฤษภมังกรมีนเตรียมตัวโดนเปย์ได้เลยค่ะ เพราะทั้งหกราศีนี้นะคะมาเสน่ห์มาเต็มพร้อมรับทรัพย์และรักดีๆค่ะ และคำทำนายเลื่อนๆโดยหมอแป้งทาลอตทองนะคะ ต้องขอขอบคุณคำทำนายดีๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ใครที่อยู่ในหกราศีนี้นะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดสาธุกดน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ energy feel good good กลิ่นหอมๆนะคะ เป็นลูกรักเทพนะคะ เป็นลูกรักเทวดาแนะนำเลยค่ะ เป็นน้ำหอมดวงD นะคะ ที่เราทำครบรอบ แปด ปีของดวงD ค่ะ จะบอกว่ากลิ่นนี้หอมมากแล้วก็ติดทนมากๆเลยคือ เอาจริงๆทั้งทีมเลยนะคะ เขาใช้กลิ่นนี้กันจริงนะ ทุกคนแบบชอบมาก กลิ่นจะคล้ายๆเอ่อ Chanel Chance นะคะ สีเขียวนะ ถ้าใครชื่นชอบกลิ่นนี้อยู่แล้วนะ อยากจะบอกว่ากลิ่นนี้เหมือนมาก เหมือนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะก็ทักหาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์รายละเอียดไว้ข้างล่างให้นะคะ ก็ฝากอุดหนุนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าวิธีมาแล้วตอนเนี้ยเปิดรับทรัพย์ เปิดรับโชคแบบปังๆเลยค่ะแม่ อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ อ่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้ทั้งหกราศีดังต่อไปนี้นะคะ เป็นเวลาแห่งความหวานพลังของเสน่ห์เลยกำลังมาเยือนแล้วจ้ะตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ปีหกแปดนี้ เพราะดาวศุกร์กำลังจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ในตำแหน่งเกษตร บอกเลยว่าเป็นจังหวะทองของทั้งหกราศีนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษพิจิกกันย์พฤษภมังกรและชาวราศีมีนเลยค่ะ พลังของดาวศุกร์นะคะกำลังจะดันคุณให้มีออร่าแบบจัดเต็ม เสน่ห์แรงแบบไม่ต้องพยายามคนที่เคยโสดมานานนะคะ หรืออยู่แบบเหงาๆ เงียบๆมานานนะคะ เตรียมได้เลยนะคะ คุณจะไม่เงียบอีกต่อไป มีเกณฑ์มีคนเข้ามาทำความรู้จักของคุณนะคะ เพราะว่าเขาชื่นชอบคุณค่ะ หรือไม่ก็เข้ามาแบบสายเปย์เลย เออ พร้อมดูแลเอาใจใส่แบบจัดเต็มเลยค่ะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ทั้งหกราศีนี้บรรยากาศความรักนะคะ จะกลับมาหวานชื่นเหมือนตอนจีบใหม่ๆเลย มีโมเมนต์ดีๆให้นะคะ หัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้ง และยังส่งผลเรื่องเงินทองด้วยนะคะ เพราะว่าดวงการเงินกำลังพุ่งเช่นเดียวกันค่ะ อาจจะได้รายได้พิเศษนะคะ ได้เงินก้อนได้โชคลาภแบบไม่ทันคาดฝันเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือทั้งรักดีนะคะ เงินเด่นเสน่ห์ก็มาจัดเต็มเลยนะจ๊ะ ใครที่อยู่หกราศีนะ ก็อย่าลืมกดน้อมรับคำนายกดสาธุรับแต่สิ่งดีๆกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ ฟังคำนายดีๆแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดตามเพจดวงD ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ